สวัสดีครับ พบกับเฮียบีมอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยววันนี้นะครับเฮียก็จะมาพูดเกี่ยวกับ ขับลาล่ามูฟนะเฮียก็จะมาพูดนะ ก็คือเฮียมีอะไรจะมาบอกนะเฮียก็จะมาบอกนะ อ่ะ ขับลาล่ามูฟดีไหมนะ ช่วงนี้ตกงานนะอยากอยากหารายได้ พอจะ พอค่ากับข้าวไหมอะไรนี่แหละนะที่เฮียบอกมามันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะ เฮียเนี่ยเคยสงสัยว่ามีคนวิ่งมอเตอร์ไซค์ผ่านแถวกรุงเทพด้วยมันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ อ่ะ แต่ว่าลองดูนะคะ อ่ะเนี่ยครับ เนี่ยครับที่ผมบอกมาเนี่ยที่เฮียบอกมาเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะ ที่เฮียบอกมันมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะ ลองดูนะคะค่าสมัครตั้งสี่ร้อยถ้าถ้าไม่ไหวก็เลิกก็เลิกดีไหม อ่า แต่ตอนนี้ต้องการใช้เงินจริงๆนะครับอายุก็มากแล้วนะมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะ ลาลาล่ามูฟกับ เอ่อจะพ่วงกับไลน์แมนแล้วก็ไปด้วยเอ่อแต่เป็น แต่เป็นงานแต่เป็น ลักษณะนะ แย่ง แย่งกันกันกดนะ คนที่ใกล้นะ อ่ามันจะเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ แล้วก็จัดเริ่มงานที่สุดนะครับ จะเห็นก่อน แล้วค่อยๆ กระจายออกถ้าไม่มีคนขับถ้าไม่มีคนรับ ต้องจำชื่อนะ แขวง ให้แม่นหน่อยนะเพราะเพราะเพราะเวลาอ่านน้อยเนี่ย จะได้ไม่เผลอรับใกล้ไกลตัวนะมันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับอ่า ค่าส่งสูงสุดแล้วนะครับในทุกแอปนะ ในทุกแอปก็หมายถึงรายได้นะครับ ที่สูงเหมือน กันและ การแข่งขันสูงมาก คนขับใน ระบบตอนนี้เกือบแสนคนนะแสนคนเลยนะหนึ่งแสนนะ หนึ่งแสนนะท่านผู้ชม นะหนึ่งแสนนะ อ่ะ เนี่ยที่ผมบอกมาเนี่ยที่เฮียบอกมามัน จะเป็นประมาณนี้นะแก๊ปเก็ตนะแก๊ปเก็ต ลักษณะนะคล้าย กันนะ ตรงที่จะ ใส่งานให้ คนใกล้ สุดนะ สะดวกง่ายไม่ต้อง คิดเยอะนะแต่ ก็ ถึงว่าถ้าคุณเนี่ยอยู่ห่างหลายกิโล แต่คุณเป็นคนเดียวที่ออนไลน์ณขณะนี้นะณขณะนั้นก็ ต้องวิ่งไปนะมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้ากดรับงานไปแล้วนะ เออมันมันมันจะเป็นอย่างไรอ่ะ นะ แนะแนะนำทำงานตัว G ดีกว่านะเนี่ยครับกรกรก็ได้นะเพราะ จะเข้าใจง่ายกว่ารายได้ ก็เลี้ยงตัวได้นะนะครับมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคนะ ก็วันนี้เฮียก็จะมาพูดเพียงนี้ครับโอเคครับสวัสดีครับ